ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่โทนหนึ่งครับ
ไอ้
เรามาด
ที่เขาถามอูยู่เขายังไม่ เห็นว่าจะมาดูอ่ะ
มาดูอะไรฮะ อันนี้เขาเรียกรุ่นไรฮะ
ไม่ได้ถามอยู่ยัง
ฮะ
หืม
ไม่ได้มาดู
เขาเรียกรุ่นไรฮะ
ครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้จัก
เอ๋บอกหน่อยเร็ว
ยู เอฟ โอ
ฮะ
แล้วแล้วเต็มที่ได้เท่าไหร่
เรามาดูเทเลอร์ครับผม
ราคานะ
เทเลอร์เอามาใหม่ครับ มา ยื่นกันชนมาซะแบบ
ว่าน้ำอยู่ข้างในกระจกนี่หว่า
อืม
ถ้าขายให้พ่อค้า มันก็ต้องพ่อค้าแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ถ้าเรารีบใช้มันก็ต้อง
ฮะ
หืม
พ่อค้าแล้ว
กินน้ำอะไรอ่ะ
จิบน้ำคอแห้ง
อืม
คอแห้ง จิบน้ำ
สามสิบมาได้อยู่ถ้าคนซื้อไปืใช้อ่ะ
ห ม
แต่
จิบทางโน้น
พ่อค้า
มาเช็ดมารถตัวเองเมื่อคืน
พ่อค้าซื้อไม่ได้หรอก
<coughs> เช็ดรถตัวเอง
เขาก็ต้องเอาไปทำอีกไง
ได้ไหม
ขัดสี
พ่อค้า อืมเขาก็ต้องคิดค่าเอวค่าอะไรอีกไง
ขัดสีเหลือเครื่องไหมไม่เคลือบเอารถไป
เอวทำอะไร เช็คนู่นเช็คนี่
ทำไดชาร์จมัน
ดูไอไอคันอยู่บ้านนะล้างก็ไม่ได้ล้างเช็ดก็ไม่ได้เช็ด
นะ
อ่าหากันชนกับกระจกนาซาให้
พ่อค้าจะเราเรายี่สิบห้า
หากระจกให้
ขายได้กันชนเขาได้มาแล้ว
ประมาณ ถ้าพ่อค้านะ
กันชนเหลือแต่ทำสี
อืมนี่
ได้
ครับ
คันกูยิบอาเขาจะยกตู้เลย
มาเลยก็คือสองแสนห้านี่ก็ไอ้มันเป็น โอ้ ต้อมขัดครับเพื่อให้ดูเงาขึ้น แล้วก็จะเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
โอ้ยน้ำไม่อาบเลยนี่ น้ำไม่อาบทาแต่แป้ง
อืม
<laughs>
งอขึ้นแล้ว
ฮัลโหล มาเอาไปว่าแคบนี่ เอาที่ส่งให้ดูนี่ อุ้ยเจะของร้อนเงินจะตายยี่สิบห้าละปล่อยแล้วมั้ง สามหมื่นสองไง
มือชากันดูตรงนี้นะ
ช่างหนึ่ง
ฮะ
ไหนมาถ่ายดูก่อนก่อนขัด
ใช่ไหม
เป็นรอยเล็บมือเดี๋ยวจะลอง
เอวหลวม
อืม
ระบบดีช่วงล่างได้ เอวหลวม นั่น ไอ้รถอยู่กับคนไทย ยี่สิบห้าผมว่ามันปล่อยอยู่นะแต่ตอนนี้มันบอกคอยี่สิบแปด มันร้อนเงิน เอาไปตั้งสักเออเปลี่ยนเอวสามหมื่นห้าก็เอาไปจอดขายทางนู้นขายได้อยู่
ไอไอ
ต้องเปิดตัว
ไอ นี่
ขายสักขายสักสามเจ็ดสามแปดไปแล้ว อืม
คิงแล้ว
สองร้อยรุ่นไหน โอ้ หาราคาเท่าไหร่ ยี่สิบ มันมีมาร์คทูอยู่สองคันนะเขาจะขายอยู่เคยเห็นยัง ไม่รู้ว่าขายไปยัง นี่อยู่ร้อยเอ็ดหรือเปล่าวะ ฮะ สองพันนะนะ
โอ้
เออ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 ขายแล้วบอก
ขัดไปปุ๊บก็เงาวับเลยครับ แน่
บอก
ขัดเด็ด
อ๋อ
ต้มครับต้มครับมา
ทำไมเอาไปทำไมสองร้อยเอาไปทำไม
แน่แจ๋วเลย ดูเงาแวบเลย
ไอ้รอยที่ที่ที่หายงง
อ่าเงาเลยครับ
เอาคันนี้ไปขายไป
อืม
ฮะ
ไม่ต้องมีนะทองนะ
อ่ะเช็ด
หาตัวกาวแปะขัด มันแตกต่าง
เช็ดอ่ะเช็ด เช็ดไป
โอ้ขาดแค่นั้นแหละ
อ๋อติดดาวไว้ก่อนเร็ว
ติดดาวก่อน
ใช่นะติดผมจะรถไปอู้จะไปมันไปจอดจะได้โทรให้ไปรับ
อูไหน
ไปอันนี้แหละ
มันอยู่ไหมเปิดไหมวันนี้
ไม่รู้แล้วจะไปดูเนี่ย
ไม่เปิด
วันนี้วันเสาร์
เสา
ไม่เปิดไม่เปิด วันเสาร์อ่ะ
เออ ก็ปิดวันเสาร์วันอาทิตย์
ปิด มีเบอร์อยู่เดี๋ยวโทรไปถาม
อืม
ไม่โทรถาม ให้มันมาทำอยู่นี่ก็ได้
เอาทำอะไร
น่าจะคัดเอาน่าจะสะพานไฟขาดน้ำรอบละสองพันรอบละพันผมไม่เคยทวงผมไม่เคยสนใจผมไม่เคยทวง
อย่ายืมเขานะ
โทรมาเลยไม่มีตังค์กินข้าว
<laughs>
ผมไม่ผมไม่ยืมหรอกขอเลย
ล่าสุดมายืมพี่เอง พัน
ขออืม ไง ทำเหมือนเขาไหม เมื่อกี้เขาพูดกันเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวไปทำเป็นแสงในวันสาม
ได้ยินไหมเมื่อกี้นี่
บอกสามสิบ
ฮะ ได้ยินเขาพูดกันไหมเมื่อกี้นี่
ทำอะไร
ไม่ได้ยินหูอื้อ
โอ้ยอ๋อเอาหูไปนาเอาตาไปได้ แล้วทำไมไม่เอารถไถมาล้าง
ไหน
รถไถอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไป
<laughs>
โอ้ฝั่งนั้นเงาไม่เปลี่ยน
โอ้เงาเลย ช่างต้อมเช็ดซะเงาเลยครับ
ต้องไปข้าวน้ำ
ขึ้นเลย
เทเลอร์
ขึ้นละเอียดแล้ว
เทเลอร์คันนี้ ถ้ามีแบตนี่สตาร์ทฟังเสียงแล้วนี่ แต่พอดีแบตไม่มีครับ เลยไม่ได้สตาร์ทฟังเสียงเลย
นี่กระชน
โอ้ จอด เหตุการณ์ปกติ โอ้ ยาง สิบเส้นเต็ม โอ้
ถ้ามันเป็นประตูรถนะพี่ห้อยหมดเลยประตู
ยืดโอ้
เอาก้าไว้ย้ำหมุดเนาะเผื่ออนาคต ย้ำหมุดสิบห้าเซนพอดี
ยาวไปไหม
ยี่สิบเนาะ
ยาวไปไหม
ยาว ผมย้ำแค่สิบอันนี้เองสิบห้าสิบสี่ครึ่ง ตรงเดิม
นี่ตัดชนนี้ก็ยังไม่เข้าไปเท่าไหร่เข้าไปก็นี่
ให้จานชายเรื่องกันชนให้
ไหน อืม
เข้าไป
เนี่ย เอาไม่ชอบดูใบบ่
เดี๋ยวช่างเก่งก็มาแล้ว
อยากให้มาดู
เอ็งจะทำอะไรไหมเตรียมมาเลย
เอา
ไม่ไม่ผมไม่ชอบไปผมไม่ใช่
ซื้อเครื่องดูแหวนนี่แหละ
เอาเรื่องอะไร
นอน
ซื้อเครื่องดูแหวน
เออ เอามาเลย
เริ่มกินน้ำมันเครื่อง ตามันเต้นนะถามตังออกอย่างดีครับ
ไอ
เออตุรกาไงเออตุรกาแถนทุกตาเหรอ
เลย
สาร
ก็เลย
ให้ไปวิ่งหินทอยวันนั้นแทนนะ จะถามตังได้ตังยังวะ
ตั้งออกที่หน้า ที่หน้าได้ บอก นายแล้วนายบอก
ได้มูทายแต่
ดาวตะเลานี่
ที่มีใครควงต่อ
นี่เหลามาแล้ว เราไปหาปลาตั้งเป็นเดือนไหมถึงเดือนไหมเหรอ
นี่
ครึ่งเดือน สิบห้าวัน
นี่จะตอกได้อยู่ให้คนแชร์
ไปหาปลาหาปลากงปลากุ้ง
นี่ไง มันก็ตอกได้อยู่นะนะ ไม่หรอไอ้พวง
ไม่มันต้องใช้เป็นไขควงตอกไขควงไอ้ตัวด้ามไม่ได้ไม่ได้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ต้องใช้เป็นไขควงไอ้ตอกที่
อืมนี่นี่ไง อ๋อไอ้น้ำใหญ่ๆ
เด้งนะ ที่มันเด้งนะ
เออเป็นเด้งเด้งตอก ไม่ได้ตอกได้
ทำไมต้อมรถกินน้ำมันเครื่องแล้ว ทำไมมันจะกินไวถึงขนาดนั้น
อ๋อ มีรถที่ไหนใส่น้ำมันเครื่อง
รอบที่แล้วกองแตกรอบที่นี้นนทอยดี
เออ
เอาไปต้อง
นวดท่อยางดี
ต้อง ต้อง มันมีรถที่ไหนใส่น้ำมันเครื่อง
หายตัวเซ็งเลยเออโอ้
รถน้ำมันเครื่องหมดเลยเนาะ
โอ้ เขามีแต่กินน้ำมันโซล่าหนึ่งกินน้ำมันเครื่องวะ น้ำมันโซล่าน้ำมันเครื่องมันแพงกว่าเย
น่าจะแหวนแหวน แหวนกวาดน้ำมันนะน่าจะ
้ มันแบบไหนมันแบบไหน มันหมดกี่วันหมดลิตรหนึ่ง
ครับ
เป็นเดือนนั่นแหละแต่พูดถึงว่าไอมันออกเยอะ
วันนี้ได้เปิดร้านไหมนี่
อืมยังหรอก
ไม่ได้เปิดบอก
สตาร์ทแล้วไอออกเลยอ่ะมันไม่ได้ว่าร้อนแล้วออกสิ
นี่
ไม่ได้เปิดหรอต้อม
น่าจะแหวนกวาดน้ำมัน
อืม
ไม่ได้เปิด
วันจันทร์
ครับรับทีนี้บายบายครับ